เอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะฮะวันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะ อยู่ Minecraft อะไรวะ <laughs> ช่างมันแล้วกันนะครับก็โอเค มาเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำฟาร์มรถนะฮะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีฟาร์มเลย you know เอ้ยหมาไอ้หมาน้อย มานี่หน่อยซิ อ้าวหัวไอสัตว์ฮะมึงมานี่กูจะฟาดในฟันร่วงเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ อะไรนะ <laughs> ลืมเอาเดี๋ยวเรามาเผาไอ้นี่ก่อนแล้วกันเผาเหล็กนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปออกไปหาไอ้นี่ด้วยนะครับ หาขนแกะนะครับ เพราะว่าบ้านเรานี่ยังไม่มีแบบ อะไรนะ ที่ตัดขนแกะที่นอนอ่ะบ้านเรายังไม่มีเลยนะครับ เราต้องออกไปหากัน ซึ่งก็ชอบเวลาเปิดปิดประตู <laughs> ชอบเวลาเปิดปิดประตูมันดูเท่แม่งอินดี้ดี อ้าว โอเค เดี๋ยวเอาดาบก่อนแล้วกันทำดาบก่อนหินมาสองอัน โย อ๋อฮอ โยออ โอเค ดาบครับปื๊บเรียบร้อย เก็บมาไว้ แล้วก็อันนี้อ่ะพาไปตักน้ำด้วย นะ เพราะว่าเราต้องการเดี๋ยวอันนี้คืออะไร มีเศษทองด้วย เศษทองไปทำอะไรวะ เดี๋ยว ศึกษาก่อนเล่น you know เศษทอง โอ้ยเศษทอง โอ้ย เศษเหล็กไม่ใช่เศษทอง เศษเหล็กนี่เอามาคราฟเป็น อ๋อ เอามาคราฟเป็นแท่งเหล็กได้ แค่นั้นเหรอ อุ้ยนึกว่าจะดีไอ้บ้าเอ้ย ไปโอเค โอ้โหอันนี้มันคืออะไรเนี่ย คืออะไรวะ วันนี้เราพิมพ์อะไร คือถ่ายรูปเท่านั้นเหรอ โอเค มาแล้วครับ ฮัลโหล แถวนี้พอจะมีแกะไหม ข้าต้องการตัวเจ้าเหลือเกินอะแกะ ข้าขอสัก3ตัวได้ไหมอะ แกะจ้าแกะ เนี่ยแถวบ้านมันมีบีบแต่แป๊กๆอีกอะ เฮ้ย เฮ้ย นั่นอะไรอะ เดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยว อุ้ย หลุมศพ เย็ดโด เย็ดโด เย็ดโดเลย หลุมศพ หลุมศพทำอะไรได้วะ เดี๋ยว แป๊บนึง ขุดไม่ได้ด้วย หลุมศพทำอะไรได้อะ ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเซ็ง ข้างล่างเอ้ย ตกใจนึกว่าตัวบ้าอะไรบ้าเอ้ย ไอ้ผักพวกนี้นี่มันไปปลูกอะไรได้บ้างวะ ทำไมมึงกระเด้งกระเด้งออกมากันเยอะจัง จากหญ้าหน่อยฮะ ไปมุดอะไรอยู่ในนั้น โดดข้ามอะไรกันวุ้จะจะเฮ้ยเจอเฮ้ยเหมือนมันโดดไม่ไกลอ่ะไอ้เดี๋ยวกระตุกกระตุก เหมือนมันโดดไม่ไกลเลยอ่ะ เหมือนมันโดดต่ำมากไอ้บ้าเอ้ย เมื่อกี้นึกว่าจะล่วงลงซะแล้ว มีหลุมศพอยู่แถวนี้เต็มเลยเว้ย ไอ้เหี้ย กูอยู่ท่ามกลางสมรภูมิสงครามโลกหรือไงเนี่ยบ้า นี่คืออะไร เจ้าคืออะไร มีหีบข้างในด้วย แล้วเราก็เดินเข้าไป แล้วก็เดินอ้อมมา แล้วก็มาเจอ อะไร อันนี้อะไรนะ ไอ้ดินเหนียว กับทหารครับ อ๋อ เอ้ย มีทหารแดงด้วย นี่ ฆ่าแม่งเลย เอ้า ทหารแดง เอาได้นี่เหรอ เอ้า ทหารแดง โอ้โห ปล่อย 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 เอาปล่อยไม่ได้เหรอ <laughs> มีม้าด้วย อ๋อ ม้าเล็ก <laughs> คือ มันใช่มอดแน่นอนเปล่า มอดที่ว่ามันเป็นทหารจิ๋วอะ เออ น่าจะใช่ครับ โอเคปะ เดี๋ยวเราขุดเอา ฐานล้อ ฐานล่วงซะงั้น ไป ฮัลโหล มันมีเหมืองอยู่ตรงนี้ข้างล่างตรงนี้ด้วยครับ ไปบ้านดีกว่าปะ มัน โอ้ย ไอ้นี่มาเต็มเลย ไป โอ้ย โอเค ยายเอาไอติมมาให้กินหน้าคอมเนี่ย โอ้ย เอา รู้สึกว่ามันอร่อย แต่ไม่มีมือหนึ่งเล่นคอมที่บ้านไอ้กูเล่นกันเนี่ย แป๊บนึง เดี๋ยวกินข้าวหมกก่อนว่า คือ หวานดีไว้ย <laughs> ไอ้ที่คุณจะมาแคสเกมหนูก็ว่า บรรยายรสอาหารเนี่ยครับ โอเค ไป เอา ลืมตักถังน้ำว่ะ เราคาบขวานก่อนแล้วกัน ขวานจ๋า แล้วก็ พรวดิน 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 แล้วก็ pickaxe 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 นี่ก็จะพังแล้วครับ pickaxe บ้านเรา ดูดิ ขุดจน โอ้โห เย็บยืนอะ เย็บยืนไปเลยอะ เดี๋ยวกินก่อน อร่อย <laughs> โอเค ตรงนั้นมีน้ำเนาะ เดี๋ยวเราทำ บ่อน้ำก่อน เดี๋ยวนั่งทำบ่อน้ำก่อน ซึ่ง บ่อน้ำเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำเหมือนแบบในเอาชีวิตรอดเลยเว้ย คืออันเนี้ยผมจะเล่นไป 25 part นะครับ ก็เอาชีวิตรอดในMinecraft นะครับ ก็คือประมาณ 25 คูณ 3 วัน 3 วันในชีวิตจริง ก็น่าจะประมาณ 2 วันเกือบ 3 วันนะครับ ประมาณ part ละ 20 นาที ถูกปะวะ ไม่ดิ part ละ 20 นาที 25 part ไม่ถึงวันดิ ไอ้บ้า บ้าเปล่า <laughs> 3 วันนี้กูเอาอะไรสนในคิดนั่นน่ะ ก็คือ 6 part เฮ้ย ไม่ใช่ดิ 3 part 1 ชั่วโมงใช่ป่ะ 3 part ก็ part ละ 20 1 ชั่วโมง เออ ช่างมันแล้วกันนี่เดี๋ยวคำนวณเลยป่ะ เดี๋ยวขุดทรายต่อ <laughs> เดี๋ยวกูว่าจะมาเอาน้ำ ไม่ได้มาเอาทราย เดี๋ยว โดดยาก ใช้มือเดียวเล่นเนี่ย ยากเสียเหลือเกิน โอเคครับ เดินกลับบ้าน ยังปลอดภัย ชวง เดี๋ยวเราทำบ่อน้ำไว้ตรงข้างๆบ้านแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะลองคราฟไอ้พวกนี้ครับ เดี๋ยวกูไม่ได้คราฟมึงไอ้บ้าไอ้หัวบ้าเลยเนี่ย ตัว G ดิ G เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองคราฟเดี๋ยวไปลองกินไอติมอ่ะ โอ้ย <laughs> ไหนวะ บ้านแบบ อันนี้มันเป็นบ้านแบบ นี่จะลองคราฟนี้ดูครับ ว่ามันจะดีหรือเปล่า ใช้ไม้โอ๊ก น่าจะเป็นบ้านไม้โอ๊กหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราลองดู ลองทำดูนี่เผื่อเฟี้ยวไง ลองดู มันต้องลองอ่ะไอ้บ้า part นี้อาจจะไม่เฮฮานะกินไอติมไปเล่นไปด้วยบ้าเอ้ย เดี๋ยวอ่ะอันนี้ยัดเข้าไป เฮ้ย เดี๋ยว เอาลูกมาเผาเดี๋ยว <laughs> อันนี้ทารกเหรอเดี๋ยว มึงเผาทารกได้ด้วยเหรอเดี๋ยว เฮ้ยมึงอินดี้ไปแล้วเดี๋ยว เมื่อกี้อะไรกูกดตรงไหนวะ เอ้าเมื่อกี้ <laughs> ทำไมมันเป็นหลุมศพ เผาคนแล้วได้หลุมศพด้วย ไอติมที่กินนี่เป็นไอติมโคนนะ ไม่ใช่ไอติมแท่ง โอเค ทีนี้ก็การ บันได2สลับไม้1ใช่ปะ แล้วก็รั้ว1 เฮ้ยอ๋ออันนี้ไว้ใส่ไฟเหรอ อ่ะคราฟหน่อยแล้วกัน บันได เดี๋ยวอุปกรณ์ยังไม่ครบ ต้องมีสลับด้วย ก็รั้วมา ถูกป่าวะ ไอ้เอาออกเลยอ๋อไม้ ไม่มี ไม้เหรอ เอาคู่เอาบากเหรอ ไหน โอเคไป มากูกินหมดแล้ว <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ไหน ลองดูดิมันจะคราฟแล้วมันจะได้ยังไงวะ งงเหมือนกันนะเนี่ยไม่เคยเล่น ได้เป็นไงวะ ไม้ถูกวะเดี๋ยวดูไหม โอเค ไม้ รั้ว ไม้ รั้วไอ้บันได สแลบ กระจกเย็ดเคครับถูกด้วยเอาเลยนะเฮ้ยตรงนี้ปะ ชึบ คลิกขวา ว้าว เดี๋ยว ทำไมมึงหลังใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย ว้าว โอ้ no my god ทำไมอยู่หลังใหญ่ขนาดนี้ โอ้โหบ้านแม่ง โอ้โหหรูหราอลังการงานสร้าง เดี๋ยว รอบข้างโอ้โหมาไม่เต็มเลยนะประเด็น เดี๋ยวเอาไม้มาวางหน่อยแล้วมันจะได้แบบ ดูสวยๆหน่อยโอเค อุ้ย อุ้ยเฟี้ยวมาก โอ้โห บ้านหรือนี่นี่หรือบ้านอะ อ้าว <laughs> มึงมีแค่นี้เหรออุ้ยบ้าเอ้ยนึกว่าจะหลังใหญ่ อันนี้คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเราทำฟาร์มก่อนนะ part นี้จะทำฟาร์มเลยไม่ได้ทำสักทีเลยเนี่ย ขุดตรงนี้ทำฟาร์มก่อนนะครับ ทำฟาร์มก่อน ปึ๊บปึ๊บแป๊บโอเค น้ำเทลงไป น้ำมีอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวน้ำไม่ได้เอามาอีกเอ้าเจริญแล้วกู โอ้แต่บ้านมันไม่มีไฟแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องติดไฟให้บ้านซะแล้ว โอ้มองไกลๆนี่อย่างเฟี้ยว <laughs> เออว่ะเฟี้ยวเหมือนกันเอ้ยเท่ว่ะ เออดีดี ตักน้ำหน่อยไปกลับบ้านจะมืดแล้วอ่ะเรายังไม่มีที่นอนเลยครับ เราจะไปหาแกะที่ไหนกันเนี่ย มันสามารถทำประตู โอเค กิน ไอ้ว่ากินแล้วก็อย่างเงี้ยแหละธรรมดาครับปกติเรื่องของคนมนุษย์เราใครไม่เคยเลอบ้างวะมึงอินดี้กันไปแล้ว อ่ะ วางน้ำชืบอ่ะชืบโอเค เดี๋ยวเอาท็อตก่อนเอาท็อตก่อน ท็อตจ๋ามาแล้วจ้าไป ปักหน้าบ้าน2ปักด้านใน1แล้วก็ ตรงนี้1โอเคก็จะเป็นบ้านนะครับแสงสว่างอันแจ่มแมวอ๋อ ไงล่ะเฟี้ยวปะล่ะ โอเคเดี๋ยวเราทำไว้ตรงนี้แล้วกันนะบ่อน้ำไว้ข้างบ้านแล้วกัน โอเคข้างบ้านนะครับบ่อน้ำอันสดใส เดี๋ยวตอนนี้มันจะมืดแล้ว <laughs> เดี๋ยวมีตัวอะไรมากิน มันปลูกอะไรได้บ้างเอ่ย แป๊บนึง ไอ้พวกเมล็ดเนี่ยมันปลูกได้ป่าวะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวลองทำกัน คนมันต้องลองอ่ะไม่ลองมันก็ไม่รู้เข้าใจป่ะล่ะ โอเคอันนี้มันปลูกได้ไหมเอาปลูกได้ด้วยครับ อ๋อเท เฮ้ยปลูกได้ด้วยเว้ย อ๋อเดี๋ยวลืม เฮ้ยปลูกได้ด้วยครับโอ้โหเฟี้ยว โอเคปลูกเลยปลูกปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 ปึ๊บเฮ้ยเหมือนต้นกัญชาเลยเว้ย นี่เอาเฮ้ยไอ้นี่ปลูกได้ด้วย ป มะเขือยาวเดี๋ยวนะมะเขือเทศไม่ใช่มะเขือยาว เฮ้ยอันนี้นะมะเขือเทศแบบพิเศษเหรอวะ ชื่ออ๋อเฟี้ยวปลูกได้ด้วย โอ้โหเกลียดอันบนหัวกูเหลือเกินเนี่ยนะตอนเนี้ย โอเคหลังนี้เดี๋ยวเราเอาไว้เก็บของแล้วกันไม่หมายถึงว่าหลังเนี้ยเอาไว้เก็บของเดี๋ยวเราย้ายไปหลังโน้น ไอ้หลังนี้ไม่อยากอยู่แล้วมันดูเล็กเกินเนี่ยต้องทำหลังใหม่หลังใหญ่ใหม่และใหญ่กว่าเดิม อ่ะใส่หินไปก่อน3ก้อน3ก้อน4ก้อนเลยแล้วกันแม่3ก้อนก็พอ เดี๋ยวเราลองทำอันนี้ครับอ๋อไม่ใช่ ไหนอะ เอา ไหนวะ <laughs> เดี๋ยว อ๋อนี้อ๋อได้ใช้5อันเหรอ5อันโอเคแล้วก็ดินแล้วก็ทอสเนาะ ทอดเทียน โอเค ทอดเดี๋ยวเฮ้ย อ๋อ ลองปื๊บรอทีนี้ลองกับรออยู่ใกล้กันเลยเชียว <coughs> โอเคครับนี่คือ บรรยากาศบ้านของเรานะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำฟาร์มตั้งแต่ part หน้าเป็นต้นไปนะฮะเพราะว่า part นี้เนี่ยน่าจะทำฟาร์มไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเราจะปลูกฟาร์ม เราจะทำโรง โอ้ยเกิดต่อหน้าต่อตาเลย เราจะทำโรงฟาร์มของ ไอเนี่ยมะเขือเทศนะครับ มึงยิงไปไหน skeleton หลบได้หลบได้อ่ะหลบหามึงเอ้ยหลบได้นี่หลบได้หลบหลบจุ๊บจุ๊บจุ๊บว้าหลบได้เฮ้ยจุ๊บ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  เชี่ย อะไรของมึงตั้งนานเนี่ยไอ้อะไร ฆ่ามั่ง ได้ธนูมาเดาะเดียวเนี่ยนะ โอ้ยเซ็ง ได้ธนูมันเนาะเดียว อ่ะเดี๋ยววางก่อนท็อตอะท็อตต้องวางก่อนท็อต โอเค วาง มันต้องใช้อันหนึ่งนี่แบบกูลืม มันต้องใช้อันหนึ่งไอ้บ้าไปวางหมดเชีย อ่ะเข้ามาในบ้านเร็วปิด โอเคเรียบร้อยครับมาลองทำดู ปึ๊บ ป๊าบ ก็ปึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยกันเลยทีเดียวเชียว ทำไม บ่อน้ำยังไม่เสร็จเลยเนี่ย ตรงไว้ตรงนี้ ชึก ว้าว ไอ้นี่มันโอ้ มันเป็นเหมือน ซอมบี้อย่า ซอมบี้ มันเป็นเหมือน มันไม่ได้เหมือนซอมบี้คือมัน เดี๋ยวดูโอ้โห ไก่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 เดี๋ยวไก่ไก่อย่าเพิ่งไปไก่ ไก่เดี๋ยวกูต้องใช้มึงปั๊มของ ไก่จ๋าไก่จ๋าลงไปจ้ะไปไปลงไป อุ้ยมันเป็นห้องแบบ ห้องอ่ะห้องเล็กๆโอเคเดี๋ยวเราเอาห้องนี้ไว้ใส่ไก่แล้วกัน ห้องใส่ไก่ โอเค นี่ลงไก่ เดี๋ยวเราจะไปหาแร่นะครับ part หน้าเดี๋ยวหาแร่ไปด้วยเดี๋ยว part นี้ ทำฟาร์มก่อนแล้วกันทำพื้นที่ฟาร์ม ชิวๆไปก่อนแล้วกัน part นี้ อ้าว เอากูเล่นคนเดียวมีแหลกด้วยเอาเจริญแล้วมึง เดี๋ยวกูเล่น <laughs> เฮ้ยกูเล่นคนเดียวนะเว้ยกูไม่ได้เล่นในเซิร์ฟนะเว้ยทำไมมึงแหลกวะ โอเคถ้าอยู่อย่างนี้มันแหลกเหรอไม่เกี่ยวดิ โอเคทุบก่อน ทุบโอ้โหแม่งมุมมึงอยู่กับสแกงเชียว เดี๋ยวเข้ามาใกล้สิกลัวเหมือนกันนะ ใช้หินนะครับหิน แล้วก็ ใช้เป็น รั้วไม้ต้องการประมาณทั้งหมด4 8 อัน โอเค อ้าว โอเค9 อัน แล้วก็ อันนี้เอาไปทำอะไรเนี่ย สแลบนี่เอาไปเท่านี้ก็พอละ18 อัน โอเคไปเดี๋ยวเราไปทำเลย เลอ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  อะไรเนี่ยโอ้โหแมงมุมมึงเยอะกันเกินไปเนี่ยโจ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 อะโจอะโจคิดจะไฟกับพี่เหรอน้องมันเร็วปันมันยังเร็วไปอีกพันปีแหม รู้หรือเปล่าพี่ใคร เนี่ยจะเฮ้ยพี่เปิด เวลาพี่เปิดรายการเนี่ยพี่จะพูดว่ากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอะไรประมาณนี้ป่ะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไหม แบบพี่เต้อย่างเงี้ยพี่เต้เขาจะบอกสวัสดีครับผมเต้เอ็กเซนไฟเออร์นะครับอะไรประมาณเนี้ย ส่วนกูก็จะแบบสวัสดีครับผมเว็บเดอร์ครับอะไรก็ว่าไป <laughs> เว็บเดอร์นะฮะเฟี้ยวเหมือนกันสวัสดีครับผมอยู่กับโอ้ยเชี่ยมึงอะไรเนี่ยมาคนกูจังเลย มึงรู้ว่าเขาถ่ายรายการกันอยู่เนี่ย โอ้ยไอ้บ้า ที่เยอะไปไหนเนี่ยแมงมุมเนี่ยฮะ กูปรับไม่ได้ยากเลย pickaxe ขุดป้าบแตกเอา แตกโอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9ปึ๊บโอเคไป นอเป็นบ้านอันสวยหรู อ่ะตบดินมาไว้ มาเข้ามาในบ้านปลอดภัยปลอดภัยไว้ก่อนต้องอยู่ในบ้านนะจ๊ะนักเรียน โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำ รอบบ้านเอ้ยไม่ใช่รอบบ้านนี่ ฟาร์ม โอเคเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มเพิ่มนะครับไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะฟาร์ม เด้อครับเด้อ โอเคเดี๋ยวเราทำฟาร์มไว้ตรงนี้นะครับเฮ้ยเราไปล่าแมงมุมดีไหม อยากสโลยกับมันเหลือเกินแมงมุมเนี่ย แมงมุมจ๋าไหมฉันสโลยทีสินั่นไงหูใส่หมวกมาแล้วจ้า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 โอเคเราได้หมวกมันมาแล้วซอมบี้ซอมบี้มีหมวกเดี๋ยวซอมบี้มีหมวกซอมบี้เอาหมวกมึงมาซอมบี้เย้ นี่มันต้องอย่างนี้ดิ ไหนดูขอดูหมวกก่อน นี่โอ้โหมันต้องแจ่มนี่เลยใบพัด <laughs> มีใบพัดอยู่บนหัวด้วย ไหน <laughs> เฟี้ยวอ่ะ มีใบพัดอยู่บนหัวด้วยเอ้ย อย่านะ skeleton แม่เราก็รู้จักกันมาเนิ่นนาน หลาย part แล้วนะเราอ่ะ อย่าเพิ่งมาสโลยไอตอนนี้นะ ลงไป อย่าเข้ามาใกล้ เดี๋ยวก็เตะกระเด็นนะ 2 3 4 5 6 7 โอเค แล้วก็ทุบดิน แล้วตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 อ่ะ 7 บล็อกแล้วกัน 1 2 4 5 6 7 เรียบร้อยครับ นี่ก็จะเป็น เนื้อที่บ้านเล็กๆน้อยๆสำหรับการ ทำฟาร์ม you know เนี่ยอย่าเข้ามาใกล้กันสิ โอ้ ซอมบี้กับ skeleton ก็อยู่ส่วนซอมบี้กับ skeleton คนก็อยู่ส่วนคนนี่มึง โอเคมาเข้าบ้านก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยว part นี้เราก็เทน้ำไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ชื่อ part นี้ไม่ค่อยสะดวกเล่นเท่าไหร่เล่นไม่คล่องเลยกินไอติมไปด้วยเล่นไปด้วยมึงบ้าปะเนี่ย โอ้ย อ่ะกูวิ่งมาด้านหลังด้านหลังดิเอ้าเดี๋ยวมันมี <laughs> ประตูเปิด2อันเหรอ <laughs> ไอ้บ้ากูก็โต อ๋อตักตรงนี้ก็ได้แหม นี่อ่ะวางเลยทีนี้ โอเคครับเรียบร้อย โอเคฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมอุ้ยเชี่ยอย่าดิอุ้ยอุ้ยจะตายแล้วอย่าโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ อย่า <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้ฟรอยไอ้ฟรอย อะไรอะไรอะไรเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆมึงตายมึงตายมึงตายมือนี่มึงตายแน่นอน เรียบร้อยครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม แล้วเจอกันบ๊ายบายไปละ โอ้ย เกือบตายกูต้องนั่งรอจนกว่าผักจะโตแล้วกูจะได้กินได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ความเช้ามาถึง <laughs> ไอ้บ้า